สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ มาอีกแล้วครับผมลุงธัช Channel นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ วันนี้เรามาเจอกันในงวดวันที่เก้ามิถุนายนนะพี่น้องครับวันที่เก้ามิถุนายนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับฮานอยธรรมดานะครับ วันนี้ลุงธัชฮานอยเรานำเสนอเด่นบน ล่างชนวิ่งบนล่างนะพี่น้องครับ พี่น้องครับ เมื่อวานก็ออกผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับนอย ธรรมดาครับ กับนอยพิเศษ สรุปนอยพิเศษของผมไม่เข้านะครับเมื่อวานพี่น้องครับ เมื่อวานไม่เข้าเลยครับสำหรับนอยพิเศษ ส่วนนอยธรรมดาก็คือตัวนี้นะครับ ที่ให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะพี่น้องครับ <coughs> ตัวนี้นะครับที่สรุปว่าวิ่งศูนย์กับหนึ่งนะ ส่วนตัวที่มาร์กไว้ให้ตัวที่คิดว่ามันน่าจะมามันไม่มานะครับที่ผมเน้นมากคือศูนย์เก้าเก้าศูนย์ กับหนึ่งเก้า สองเก้า ตัวที่ออกมาออกหนึ่งแปดนะครับตัวที่เราไม่คาดหวังว่าจะออกนะ ก็เป็นซะแบบนี้เลยครับ ตัวที่ผมมาร์กก็ไม่ใช่ว่าตัวที่จะออกเสมอไป ส่วนเมื่อวานจะมีเลขหลายชุดหน่อยหนึ่งนะครับมันจะเป็นบางงวดนะพี่น้องนะ วันไหนที่มันตัดกันได้เหลือน้อยมันก็จะได้น้อยตัว แต่พอมาเลือกมันก็ไม่ถูกนะครับที่ผมไปเลือกให้มันทอนลงมา ก็เข้าใจกันนะครับพี่น้องเนาะ มี ได้น้อยมั่งได้เยอะมั่งก็ว่ากันไปตามสูตรครับ มาครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อครับซึ่งจะใช้สูตรนี้เลยครับที่จะลงต่อนะครับ ผมจะลงต่อสูตรนี้เลยครับส่วนสูตร ธรรมดาก็ลงไปแล้วครับ มารับชมก่อนนะครับก่อนจะเข้ารับชมก็ขอฝากคำเตือนนิดหนึ่งพี่น้องครับคำเตือนจากลุงธัชนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนะครับคลิปที่ ลุงธัชนำเสนอนี้นะครับเป็นแค่แนวทางนะเป็นแค่แนวทางให้พี่น้องของเราไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีด้วยความหวังดีจากลุงธัชครับ มาครับ ผมจะเข้าเรื่องเลยครับผมเริ่มจากวันที่สามดีกว่าครับจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ วันนี้ผมจะเร็วหน่อยนึงนะครับเข้าเวรช้าเลยวันนี้หมื่นบวกหน่วยนะครับ หมื่นบนบวกหน่วยบนหมื่นล่างบวกหน่วยล่างนี้นะครับบวกกันสี่ตัวเลยนะครับสี่ตำแหน่งนะ หกบวกศูนย์ได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหกได้สาม สาม สี่ ห้า ต่อไปเลยครับ หมื่นล่างบวกหน่วยล่าง ได้เจ็ดครับ เจ็ด แปด เก้า สูตรที่หนึ่งได้สามสี่ห้าสูตรที่สองได้เจ็ดแปดเก้าพี่น้องครับ เราคำนวณวันที่สามกันเอามาใช้วันที่สี่วันที่สี่ก็ออก เจ็ดหกเจ็ดสองแปดนะครับข้างบนนะครับเจ็ดสองแปดล่างออกสามเจ็ดนะ ตัวนี้ถูกเจ็ดกับแปดนะครับสูตรนี้นะครับดูสูตรมันด้วยนะพี่น้องนะพี่น้องก็ไปประมวลผลเอาเองไปคำนวณเอาเองนะครับเพราะบางทีผมอาจจะจับไม่ถูกส่วนนี้ได้สามสี่ห้า ถูกสาม ล่างนะครับส่วนคู่ชุดเราถูกสามเจ็ดนะครับ นี่นะครับสามเจ็ดล่างนะ ส่วนนี้ก็ถูกเจ็ดแปดบนด้วยครับพี่น้องก็ไปไล่เอาเอง ผมต่อเลยครับ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหกครับ หก เจ็ด แปด สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งครับหนึ่งสอง สาม สูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดแปดสูตรที่สองในหนึ่งสองสามมาชนกันนะครับ ออกเก้าหนึ่งสามนะพี่น้องครับ สองตัวล่างออกสามหกนะ สูตรนี้ถูกหก ล่าง อันนี้ถูกสามล่าง อันนี้ถูกหนึ่งล่าง เห็นไหมพี่น้องครับสูตรนี้มาสองตัวอีกแล้วครับออกหนึ่งสามงวดที่แล้วออกเจ็ดแปดนะ ส่วนคู่ชุดวันนี้ถูกหนึ่งสามเอ้ยสามหกนะพี่น้องครับสามหกเรานะ สามหกนะครับ ต่อเข้ามาเลยครับ ได้ศูนย์ได้หก หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง เราคำนวณวันที่ห้ามาใช้วันที่หกครับวันที่หกออกอะไรครับออกเก้าสามสอง ล่างออกสามเจ็ด สูตรนี้ถูกเจ็ดล่างสูตรนี้ถูกเก้าบน วันนี้ไปคนละอย่างครับไปบนไปล่างไม่เข้ากันนะครับไม่ถูกครับวันนี้ครับ แต่ตัวสูตรไม่ผิดนะพี่น้องนะ มาต่อเลยครับ หนึ่งบวกสองได้สามบวกสามได้หกบวกเจ็ดได้สาม สามสี่ห้านะพี่น้องนะ สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ครับศูนย์หนึ่งสอง มาต่อเลยครับเราคำนวณวันที่หกมาใช้วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดออกศูนย์สามเก้า ล่างออกห้าสี่พี่น้องครับ ศูนย์สามเก้าอันนี้ถูก ไปหลักร้อยศูนย์อันนี้ ออกสามสี่ห้าถูกสามถูกสี่ถูกห้าถูกคู่ชุดห้าสี่ด้วยพี่น้องสลับกันแล้วครับเมื่อก่อนถูกสอง ฝั่งนี้มาสองงวดอันนี้มาฝั่งนี้ครับทีนี้ คู่ชุดยังผิดอยู่นะครับ ไม่มีห้าสี่ไม่มีสามเก้า มีห้าสี่ตรงนี้ถ้าใครจะไปวินเราก็คงจะได้อยู่ ส่วนผมให้ผิดนะครับเพราะว่าผมจะชนกับฝั่งนี้ แต่พี่น้องเอาไปวินเอานะครับสังเกตดูสูตรไหนมันเข้าก็เอาไปวินเอาครับ ถ้าเราจับทางมันได้มันมีแค่สามตัวเองก็เลขยิ่งน้อยนะครับ ผมต่อเลยครับแปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสามบวกสี่เป็นเจ็ด ก็จะได้เจ็ด แปด เก้า ส่วนสูตรนี้ก็จะได้ศูนย์ หนึ่งสอง นี่นะครับ ซึ่งเป็นผลที่ออกเมื่อวานนะครับบนออกแปดหกสาม ถูกแปดบน แล้วก็หนึ่งแปดล่างแปดบนแปดล่างเลยครับ ถูกคู่ชุดหนึ่งแปดนะครับเมื่อวานนะครับ ที่ผมมาให้ดู ต้นรายการนะครับมาครับ มาต่องวดสุดท้ายพี่น้องครับวันนี้เราจะเอาไปใช้แล้วนะครับ ห้าบวกสามเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า บวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดแปดเก้านี่นะครับ ตัวนี้ก็ได้ เก้าศูนย์หนึ่งพี่น้องครับ อันนี้ได้วิ่งเก้าเลยครับ ชนกันได้เก้านะถ้าเก้าไม่มาก็จะเหลือศูนย์กับ ศูนย์กับหนึ่งอันนี้ก็แปดกับเจ็ด เราต้องระวังตัวนี้ด้วยครับ นะผมจะจับคู่ชนนะ เจ็ด แปด เก้าเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวนะครับเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ถ้าแปดนะครับพี่น้องครับ แปดศูนย์ ศูนย์แปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสอง เลขค่อนข้างจะเยอะหน่อยหนึ่งนะพี่น้องนะ พี่น้องก็ไปเลือกเอาก็แล้วกันครับ เก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าสอง สองเก้า ถ้าศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ หนึ่งสอง สองหนึ่ง หนึ่งแปด แปดหนึ่ง พี่น้องก็ไปพิจารณาเองนะครับ แปดหนึ่ง ผมเขียนลงเฉยๆนะครับ เพราะมันถูกแล้ว วันนี้มันอาจ จะมาตัวกลับก็ได้นะครับ ตัวแปด ตัวหนึ่งแปดเราก็ตัดออกนะ ถ้าใครจะเอาไปใช้จริงๆ มาครับ ตัววิ่งเก้า ถ้าใครไปรูดเก้าผมว่าน่าจะโอเคนะครับวันนี้ครับ มาครับส่วนตัวที่ผมชอบเนาะลองมาดูกันครับพี่น้องครับ โครงสร้างเจ็ดนะครับ โครงสร้างแปดนะครับ โครงสร้างเก้านะครับตัวที่วิ่งของเรานะตัวเน้นจะตัวนี้จะเน้นเป็นพิเศษนะครับ ผมคาดว่าน่าจะมา ผมว่าเก้าไปเชื่อมศูนย์เชื่อมหนึ่งเชื่อมสองได้นะครับงวดนี้ครับผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะ เก้าไปเชื่อมเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามได้ครับงวดนี้นะ ส่วนผมจะตัดให้มันเหลือน้อยนะครับถ้าผมเลือกผมจะเลือก ถ้าจะเอาไปใช้น่าจะเชื่อมเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามน่าจะไม่ผิดหวังครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งออกไปแล้วหนึ่งแปดมันจะออกหนึ่งเก้าได้หรือเปล่าพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องจะเยอะไปหน่อยนึงครับผมบอกว่าบางงวดมันก็เยอะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าโอ้โหสิบห้าตัวเลยพี่น้องครับ พี่น้องครับ ให้พี่น้องไปจับชุดนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นชุดโต๊ดนะผมไม่มีเวลาเขียนให้นะครับให้พี่น้องไป ผมว่าน่าจะมีส่วนมาสามตัว โต๊ดด้วยนะครับศูนย์หนึ่งสอง สาม แปด เก้า ในชุดนี้นะครับไปโต๊ดออกก็ เหลือสามเหลือหกไม่น่าจะถึงสามสิบห้าตัว ผมว่ามีโอกาสมาสามตัวนะครับผมจะให้ตัวโต๊ดด้วยนะครับต่อไปนี้พี่น้องครับ ก็ลองดูนะครับ นะครับเดี๋ยวผมลองเขียนให้ดูดิมันจะได้สักกี่ตัว ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง สาม ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สองแปด ศูนย์สองเก้า ศูนย์สองสามศูนย์แปดศูนย์สองเก้าศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปดศูนย์สามแปดศูนย์สามเก้า แล้วก็ศูนย์ แปดเก้า ศูนย์แปดเก้า ก็จะมีหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองแปด หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้า หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้า สองสามแปด สองแปดเก้า สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดตัว อันนี้ก็ลองดูนะครับ ผมให้ครบหรือเปล่าไม่รู้พี่น้องก็จับใส่นะครับ เอาวินใส่กันหมดครับ ลองเป็นชุดโต๊ดดูนะ ลองดูครับ ผมว่ามีโอกาสมามากงวดนี้ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับอาจจะไม่มาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของลุงทัศน์นะ จะยึดว่ามันจะถูกเสมอไปไม่ใช่นะครับขอให้เข้าใจตรงนี้เนาะ มาครับสุดท้ายแล้วนะครับผมขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับลุงธัชฮานอยลาวขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจ และสนับสนุนผมด้วยดีตลอดมาขอบคุณมากครับโชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราครับสวัสดีครับ